อยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนะ
อ้าวทรายทำอะไรอยู่เหรอ
อืม อ่ะกินข้าวมั้งเนี่ย
เฮ้
หาแม่แรง ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
อ้าวแล้วตอนซื้อรถเขาไม่ได้บอกไว้เหรอว่าอยู่ตรงไหน
บอกแต่เราอะจำไม่ได้
เนี่ยเป็นไงบอกแล้วให้ add ไลน์ไว้
เออวันนั้นมันรีบๆก็เลยไม่ได้แอด
จะ โอ้โห ต้อง add แล้วอย่างเงี้ยเพื่อรับข่าวสารและวิธีการใช้งานรถ
อือหือ อืมอืมอืม
อืมอืมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราบอกให้แล้วกันว่าอยู่ตรงไหน
โอเค ไหนอะมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงนี้นะนี่เพียงแค่เราดึงเชือก ตรงเบาะที่นั่งผู้โดยสารออกมานะจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นี่
อ๋อ
มีทั้งแม่แรงแล้วก็ที่ถอดยางอะไหล่เลย
อืม อยู่ตรงนี้นี่เองอ่ะฮะ
รู้แล้วใช่ไหม
โอเค รู้แล้ว แล้วมันเหมือนกันทุกรุ่นไหม
อืม มันไม่เหมือนทุกรุ่นนะแต่ละรุ่นมันก็มีตำแหน่งของมันอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวเราพาไปดู
อืมใช่ โอเค
สำหรับรุ่นกระบะแคปก็ที่เก็บแม่แรงและยางอะไหล่ก็อยู่ใต้ที่นั่งเบาะผู้โดยสารฝั่งซ้ายนั่น
อือฮึ
นี่ตรงนี้เลย
อ๋อ
อ่ารู้แล้วใช่ไหม
ใช
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งเลยดีกว่าสำหรับเอเวอเรสต์นะแม่แรงและที่ถอดยางอะไหล่อยู่ด้านท้ายเดี๋ยวเราจะพามาดู
่ อ๋อ อือฮึ
นี่เลยตรงนี้เลยเปิดขึ้นมา จะเห็นได้ว่าทั้งแม่แรงแล้วก็ที่ถอดยางอะไหล่จะอยู่ตรงนี้
อืม
อืม
โอเค ถ้าเป็นเอเวอเรสต์จะอยู่ตรงนี้อือฮึ
ใช่ใช่ หาแม่แรงเจอแล้วใช่ไหม ไปไปหาแม่เรากัน
ว้า